ต่างจากบ้านเรา จะมีความเขาเรียกว่าความชุ่มชื้น อากาศไม่ร้อนมาก แต่ทำไมสภาพมันต่างกันแบบหน้ามือเป็นหลังมือ
บาตรทำบุญด้วยกันค่ะ ต้นหม่อนไม่มีลูกวันนี้พร้อมจะจัดการ ถ้าเธอไม่มีลูกอีก เตรียมตัวกันไว้เลย ยืนคู่กันขนานกันเลยสองต้นเนี้ย ส่วนต้นนี้ก็ ยืนเดี่ยวแต่ก็ไม่เกิดผลวันนี้พร้อมลุยจัดการเลยค่ะ เริ่มตัดแล้วค่ะ อันนี้เอาออกเลยลุง อันตรงกลาง เดี๋ยวเราจะตัดแต่งไอ้กิ่งที่เป็นกิ่ง ซอกๆแบบเนี้ย เราก็จะเอาออก แต่ให้เหลือเฉพาะสองกิ่งนี้พอ จัดการเลยต้นหม่อน ขอบคุณคำแนะนำจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่มีความรู้เรื่องของต้นไม้วรุตาเองเป็นคนที่แบบ ชอบปลูกแต่ความรู้นี่มีน้อยมาก มาเรียนรู้กันที่หน้างาน แล้วก็เรียนรู้จากคำแนะนำของเพื่อนๆพี่ๆที่แนะนำมานะคะ แล้วก็วันนี้ ลุงคนสวนแกมาพอดี ก็เลยให้แกมาช่วยตัดให้ค่ะ คนนี้วันนี้งอแงทั้งวันเลยค่ะ ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้อารมณ์หงุดหงิดงอแงมาจากไหน ท้องฟ้าวันนี้ไม่มีแดดครึ้ม แต่ ดูท่าทางคงจะไม่มีฝนค่ะ
เดียวมันเนี่ย
เอาออกไปเลยเพราะว่ามันโผล่ไปอยู่ข้างนอก
ใบหม่อนของวรุตาไม่สามารถเอามาทำชาได้นะคะ เนื่องจาก เขาจะเป็นเนี่ย เป็นเหมือนกับเป็นเพี้ยเป็นอะไรพวกนี้ค่ะ ใบไม่ค่อยจะสมบูรณ์ ถึงแม้ว่า ยอดของเขาก็ ขนาดยอดที่แบบอยู่ใกล้อ่อนๆนี่ก็แบบ ยังมีหนอนอะไรอย่างเงี้ย เป็นทั้งนั้นเลยค่ะ สามีตัดหญ้าอยู่มุมโน้นค่ะ วันนี้แดดไม่ร้อนเราก็เลยได้ลงสวนกันค่ะ ต้นแรกเรียบร้อยแล้วค่ะ มีลูกนะ ไม่มีเดี๋ยวตัดยันตอเลย ดูไว้ก่อน ต้นที่สองตามมา ต้นที่สองก็เรียบร้อย งานนี้มีกุด มีกุด คราวนี้ ไม่โตก็ไม่เลี้ยงแล้วนะจ๊ะเธอ คือโตแบบมีผลด้วยนะ ถ้าไม่มีผลก็ไม่เลี้ยงแล้วนะ บอกแล้วนะ ตามมาด้วยน้อยหน่า อุ้ย ก่อนจะตัด ขอดูลูกก่อนโอ้ยลูกนี้ยังไม่สุกเลยอ่ะ อุ้ยลูกนี้ก็มียังไม่สุกเลย ยังไม่สุกเลยค่ะ นี่ อุ้ยก็มีหลายลูกอยู่นะเนี่ย คิดว่าวันนั้นสามีเก็บหมดแล้ว แต่ก็ยังมีเหลืออยู่ เดี๋ยวจะสางกิ่งออก ส่วนกิ่งไหนที่มีลูกก็จะวางเอาไว้ ก็เอากิ่งเล็กๆที่ นั่นเอาไว้ ส่วน กิ่งใหญ่ก็ตัดแต่งแล้วก็เอาใบออก มาดูกันนะคะว่าวรุตาจะ <laughs> ทำออกมาแล้วเราจะเป็นแบบไหน โอ้ยลูกสวย
ถึงแล้วครับ
อ๋อเราไม่ได้ฉีดยาไงลุง
ขึ้นยาก ครับนั่นแหละ อย่างนี้ปล่อยไว้นะครับติดครับติดอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวก็ปัดปลายเองปัดไปยอดเลย เดี๋ยวความไปติดมันใหญ่ครับ เป็นตัวครับ
เริ่ม ตัดลงตัดลงตัดลงแล้วค่ะ
ต้นไม้อย่างอื่นนะต้นไม้หนาเพราะว่า
หนูเป็นอะไรอ่ะลูก เจ้างอแงค่ะ มะเขือพวงอย่างงาม
นี่บอกมันก็ติดครับ
อะไรนะลุง
นี่บอกมันก็ออกครับนี่นะ ออกเจ็ดไฟออกครับที่มันใหญ่ออก ลูกมันเล็ก
ต้นน้อยนา หลังจากที่เราตัดแต่งสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้กำลังตัดต้นฝรั่ง
อ๋อแล้วก็มันมี
ประมาณนั้นนะลุงตัดออกเลย ลงแล้วค่ะ
ไม่รู้ผมเหรอ แก่ไม่แก่แล้วมั้งถูกมั้ง
ฮะลุงอะไรนะ
แก่ไม่กินได้ครับ
เก็บไปเลยลุง คือเขาเป็นฝรั่งที่ลูกดกมากๆเลยนะคะดกเยอะมาก แต่ความที่เราไม่ได้ห่อแล้วมีแมลงวันทองเจาะมันก็เลยกลายเป็นทำให้ฝรั่งของเรานี่เสียทุกลูกเลยค่ะ ตอนนี้เราจะ เคลียร์ให้เขาไม่สูงเพื่อที่เราจะได้ดูแลเขา ง่ายมากยิ่งขึ้นลุงกิ่งที่มาพันกับต้นน้อยหนาเนี่ย
เนี่ย
ใช่ เพราะว่าเวลามัน มีปัญหามันพากันไปหมดเลย น้อยหนาก็มีปัญหา ฝนมาแล้วค่ะ สามียังไม่มา ทำอะไรอยู่นะเธอฝนตกแล้วรีบมาเร็ว วันนี้พอแล้วไม่ต้องทำงาน ฝนตกมาแบบ กระปิดกระปอยมากๆเลยค่ะ ตกหนักมาแล้วค่ะ ไม่ต้องรดน้ำแล้วดีใจจังเลย วรุตาสังเกตนะคะทุกครั้งที่ปลูกต้นไม้ใหม่ฝนจะเท มารดน้ำให้ทุกทีเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ แป๊บเดียว หยุดตกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้ก็ได้โอกาสไปตัดแต่งกิ่งต้นหม่อน ฝรั่งแล้วก็ต้นน้อยหน่าก็ต้องขอบพระคุณทุกๆคำแนะนำที่ให้กับวารุตามานะคะ เพราะว่าการที่เราเป็นคนชอบปลูก แต่การดูแลรักษาหรืออะไรพวกนี้คือบอกได้เลยนะคะ ว่าคือไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งก็ได้กินผลบ้าง ไม่ได้กินผลบ้างก็แล้วแต่อะไรเงี้ย แล้วก็มันเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะคะ ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องที่มีความรู้แล้วมาให้คำแนะนำสำหรับวรุตายังไงก็ต้องขอบพระคุณมากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้วรุตาก็อยากนำเอาคอมเมนต์ของคุณมารสีเทียบกุลมาเล่าให้ฟังนะคะ เธอได้ถามว่าคุณย่าเป็นอย่างไรบ้าง เล่าให้ฟังบ้างนะคะ ก็เหมือนอย่างที่บอก แม่ย่าไปอยู่เมืองนอกแล้ว เธอก็มีความรู้สึกเธอได้กลับบ้าน แต่การกลับของเธอมันเหมือนกับเป็นการกลับที่เรามองจากจุดที่เราอยู่เมืองไทยและมองแม่ย่าที่อยู่เมืองนอก การกลับไปของเธอมันเหมือนเป็นการกลับที่ทำให้เราแบบจะงนแบบ สงสัยมาก แล้วมันคือเรื่องอะไร คือปกติแล้วสามีนี่นะคะจะ โทรศัพท์ก็เรียกว่าวิดีโอคอลคือสามารถเห็นหน้าเห็นตากันได้อะไรเงี้ย พอ สามีได้เห็นหน้าของแม่ตัวเอง เธอเกิดคำถามเกิดขึ้น แล้วคำถามนั้นเธอก็ไม่ได้ไปถามแม่ของเธอ เธอกลับมาถามวารุตา ถามอยู่นั่นแหละ คือตัววารุตาเองก็ไม่รู้จะตอบอย่างไรว่ามันเกิดอะไรเกิดขึ้น สิ่งที่สามีถามนั่นก็คือ ทำไมหน้าแม่ของฉัน ทำไมทั้งดำทั้งเหี่ยว คือ วรุตาก็ได้เห็นเหมือนอย่างที่สามีเห็น คือแม่ย่า ดำคล้ำขึ้น ไปอยู่เมืองนอกดำคล้ำแล้วเหี่ยวรอยย่นแถวหน้าผากนี่คือเยอะมาก ซึ่ง เมื่อเราเทียบ กับภาพตอนที่เธออยู่เมืองไทย อยู่ประเทศไทยซึ่งอากาศร้อนๆ30 องศา 35 องศาอะไรอย่างเงี้ย คือร้อนจนทำให้แบบ ตัวเราดำ คืออะไร คือสารพัดจะเกิดขึ้นได้เกิดจากความร้อน แต่การที่เธอกลับไปอยู่เมืองนอก เมืองนอกอากาศมันแตกต่างจากบ้านเรา จะมีความเขาเรียกว่าความชุ่มชื้น อากาศไม่ร้อนมากอะไรอย่างเงี้ย กลับไปอยู่ในถิ่นที่เธอเกิดจากมานั่นคือประเทศเมืองหนาว แต่ทำไมสภาพมันต่างกันแบบหน้ามือเป็นหลังมือ คือวรุตาเห็นเธอในหน้าวิดีโอ คือตกใจเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ถ้าบางท่านบอกอาจจะสงสัยว่ามันเกิดจากบางครั้งแล้วมันเกิดจากกล้องเราไหม มันเกิดจากเราไม่ได้ปรับแสงอะไรหรือเปล่า คืออยากจะบอกว่าไม่ใช่เกิดจากเคสนั้นเลย เพราะว่าสามีคือกล้องเขาที่เขาใช้เนี่ย เขาจะเป็นกล้องที่แบบใช้ปกติทุกครั้งที่โทรหาแม่ย่า แต่หลังจากที่เธอกลับไปอยู่เมืองนอก แล้วเราได้โทรหาเธอเนี่ย คือจริงๆมันเป็นภาพที่วรุตาเห็นแล้วก็คือตกใจ แต่ไม่รู้จะถามกับใคร ไม่กล้าถามกับแม่ย่า แล้วสามีก็ไม่กล้าถามกับแม่ของตัวเอง แต่มาถามกับวารุตา แล้ววารุตาจะเอาคำตอบที่ไหนให้คะ คือมันเป็นแบบ คือดำมากอะ ดำกว่าวารุตาอีกอะ แล้วเหี่ยวแบบเยอะมากอะ โหแบบนึกถึงภาพตอนที่แม่ย่าอยู่กับเราสีสันสดใสใส่เสื้อผ้าสีชมพูหน้าตาสดชื่นหน้าขาวอย่างกับสาวน้อยวัย18 แต่พอไปอยู่นู่นทำไมมันถึงได้กลับตาลปัตรไปเป็นแบบนั้น ถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพภาพรวมนะคะ สุขภาพของเธอก็ยังโอเคอยู่ แต่ภายนอกเปลี่ยนแปลงไปก็ต้องรอผลจากหมอกันอีกทีนะคะว่าเธอไปตรวจเลือดแล้วผลเลือดของเธอเป็นอย่างไรแล้วยังไงกันต่อ เดี๋ยววรุตาจะมาคอยอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะคะ บางครั้งบางเรื่องวรุตาก็ไม่อยากให้ FC ของแม่ย่าเป็นห่วงก็อาจจะแบบว่าเงียบไปสักนิดนึง แต่พอเงียบไปแล้วเกิดคำถามว่าแม่ย่าสบายดีไหมเล่าให้ฟังบ้างเหมือนกับที่คุณมารสีถามมานะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณมารสีเทียบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ยังต้องถามข่าวคราวเรื่องของแม่ย่าและวรุตาก็คงคิดว่า FC ของแม่ย่าทุกๆท่านด้วยเช่นเดียวกัน ที่ยังอยากจะรู้ข่าวคราวของแม่ย่าเมื่อไปอยู่ประเทศเยอรมันแล้วเป็นอย่างไรบ้าง อย่างไรวรุตาก็ต้องกราบขอบคุณ FC ของแม่ย่าทุกๆท่านด้วยนะคะ มีอะไรมาเดี๋ยววรุตาจะมาคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับเราด้วยดีเสมอมา ครอบครัวเราปรารถนาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านได้มีแต่ความสุขกายสุขใจแล้วก็สุขเงินตลอดไปค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย